อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอาภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วันทามิ พุทธังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตารีปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ฮีโร่ไม่ดื้อครับ ชัยมงคลคาถาพาหุง พาหุงสหัสสามาภินิมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตาโครสาเสนามารังทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมพิยุชิตาสัพพรติงโครัมปนาลวะกมะขมัทยคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัทภูตังทาวคิจักกมาสนีวะ สุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคักกมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานากัฏฐมุทรังอีวะคัพพินียาจินจายทุทวาจนัง ชนกายมเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทราภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุขาหาทิทิภุชเคนะสุทัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธาชยมังคละอัฏฐคทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันที หิตวานานิกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุบูหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังมณีทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะ ละพันตัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ ทะสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต สาธุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ โพชังคปริต ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สาธุพระเจ้าค่ะที่หลวงปู่โต ปุตกาโมละเพปุตังธนกาโมละเพทนังอาทิกาเยกายายายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากถาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภาคุณากโร หาทเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภคัสมิงโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิติปิคัสมิงสุริโยวาปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมาเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทชาคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธาโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสีเสสาปการสันติตาชินานาวารสังยุตตาสัตตปากลาลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชีนเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชีนาปัชรามาชาเหวิหารันทางมหิทะเรสทาปเรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุราโคชินานุภาเวนาชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนาชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ สาธุ โปรดตั้งสัตย์อธิษฐาน สาธุข้าพเจ้าขอตั้งสัตย์อธิษฐานกราบอาราธนาบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตาม้าเป็นที่สุดขอ หลวงปู่ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมีรวมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่สมเด็จองค์ ปฐมบรมมหาจักรพรรดิจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีรวมแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้าเป็นที่สุด ขออาราธนาบารมีทั้งหลายแผ่ไปยังภพภูมิต่างๆตลอดทั้งสามแดนโลกธาตุอันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลเทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท้าวจุโลกบาลพร้อมทั้งบริวารพระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องแผ่นดินสยามศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระกาลชัยศรีทุกจังหวัดพระราหู เจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพพระเพิงพระพายพญาครุฑพญานาคคนทันกุมพันพร้อมทั้งบริวารฤาษีและดาบสทั้งหลาย ชาวเมืองลับแลตลอดทั้งโอปปติกะทั้งหลายและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าและหมู่คณะได้ไปอธิษฐานไว้และไปยังรูปลักษณ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าสร้างขึ้นขอหลวงปู่โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลายเหล่านี้มาร่วมสวดบทมหาจักรพรรดิพร้อมกันกับข้าพเจ้าเพื่อเพิ่มกำลังนักการระบัดนี้เทินสาธุ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิสัมธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปชาอาจารคุณัง อาจริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญญา นะโมโพธิสัตโตพรหม ปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย โยโทโสโมหจิตเตนะพุทธัสมิงปาปะกโตมยา ขมัทเมกตังโทสังสัพปปาปังวินัสตุ โยโทโสโมหจิตเตนะธัมมสมิงปาปะกโตมยา ขมัทเมกตังโทสังสัพปปาปังวินัสตุ โยโทโส โมหจิตเตนะสังฆสมิงปาปะกโตมยาขมัทเมกตังโทสังสัพปะ สัพพปาปังวินัสตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจามหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชามิ สาธุ คำอธิษฐานแผ่บุญ สาธุข้าพเจ้านางรัชยาบรูเนอร์ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยที่สุดของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตาม้าเป็นที่สุด ขอบารมีรวมอันหาที่สุดไม่ได้ทั้งหมดนี้จงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั้งสามแดนโลกธาตุนับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวาในหมื่นแสนโกฏจักรวาลอนันตอนันตจักรวาล ทั้งหมดทั้งสิ้นพระศรีสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูเจ้ากรุงพาลีโอปติกะแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพพระเพลิงพระพายพระพิรุณพญาครุฑพญานาคคนทันพร้อมบริวารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารสามสิบเอ็ดภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วโดยถ้วนทั่วทุกตัวทุกทนทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สาธุ พุทธังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิสาธุข้าพเจ้านางณัชยา Brunner ผู้ยอมรับนับถือ พระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตโดยที่สุดของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าเป็นที่สุดขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบารมีสิบทัศอันได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีของข้าพเจ้าที่เคยได้บำเพ็ญเพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่องสิ่งอันใดที่ติดขัดขอให้เกิดความคล่องตัวสิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งๆขึ้นไปอันหนึ่งขึ้นชื่อว่าความอดอยากความลำบากความยากจนความไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยและการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด สาธุ โดยเฉพาะในขณะนี้เวลานี้ข้าพเจ้าขอมีความคล่องตัว ในเรื่อง การที่ข้าพเจ้าจะขายบ้านหลังนี้ ข้าพเจ้าขอให้มีลูกค้าเนี่ยมาดูในเร็ววันนะคะขอให้ลูกค้าเนี่ย มาดูแลบ้านหลังนี้ต่อจากข้าพเจ้าเนี่ยขอให้สำเร็จขอได้หยิบเงินสิบล้านขึ้นไปนะคะขอให้สำเร็จ ขอให้ได้เจ้าของบ้านหลังใหม่ที่ตัวจริงเนี่ยขอให้เข้ามาซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากข้าพเจ้าในวันด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าเรื่องการเดินทางไปอยู่ต่างประเทศ และก็เรื่องการไปศึกษาต่อขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเถิดสาธุขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของลูกสาวข้าพเจ้าที่ได้สั่งเสียไว้ก่อนล่วงลับดับสูญไปสาธุขอ สำเร็จสำเร็จสาธุ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สาธุ พุทธังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิ แผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอภยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรูปัชญาจริยานังโหตุสุกิตาโหตุคุรูปัชญาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพเปตนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพสัตตนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจจกัมมังอสันจิจจกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวาตุเมกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีจงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าแม้กรรมใดที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ยกเป็น อภัยทานให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร สาธุ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการสวดพระพุทธมนต์นี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใด ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ท่านที่มีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านที่มีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศให้นี้ โปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าให้เข้าถึงความเป็นผู้พ้นทุกข์ด้วยอำนาจบุญที่อุทิศให้นี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ได้เจริญภาวนาในวันนี้ไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมไปถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ลูกสาวข้าพเจ้าอลินดาวรรณสุดน้องโบขอให้ได้รับบุญจากแม่ ถ้าลูกมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ถ้าลูกมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป รวมไปถึงท่านเจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ ผีตาเก่าผีตาใหม่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสาธุท่าน มาอนุโมทนาบุญเอาเถิดสาธุ ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าลูกหลานจงมีความสุขความเจริญ มีความสำเร็จในเรื่องการงานการเงิน ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆ เดินทางอะไรก็ขอให้ ปลอดภัย สาธุ สาธุ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานด้วยเถิด สาธุ
เดี๋ยวขอไปกรวดน้ำก่อนนะคะ